เรื่องราวนี้เป็นเพียงเรื่องที่แต่งขึ้นเพื่อความบันเทิง มิได้มีความเกี่ยวข้องกับบุคคล เหตุการณ์ หรือสถานที่จริงใดๆ หากมีส่วนใดที่คล้ายคลึงกับความจริง คือเป็นเพียงความบังเอิญเท่านั้น
นี่คือเรื่องราวของพญางู ผู้เฝ้ามองหญิงสาวมนุษย์ ด้วยหัวใจที่ไม่อาจเอื้อมถึง ณ หมู่บ้านเล็กๆ ริมลำน้ำสายหนึ่งที่เงียบสงบ มีหญิงสาวนามว่าเอื้องคำ ผู้เป็นที่รักใคร่ของชาวบ้านทั้งหลาย ใบหน้าเธออ่อนละมุน ดวงตาใสเหมือนสายธาร เสียงหัวเราะของเธอเปรียบประหนึ่งระฆังแก้วที่ไหวลมในยามเช้า แต่ใครจะรู้ว่าใต้ผืนน้ำอันนิ่งสงบนั้น กลับมีสิ่งมีชีวิตหนึ่งเฝ้ามองเธอมาเนิ่นนาน มันคือพญานาคคำหลา เจ้าแห่งลุ่มน้ำสายนี้ ผู้ซ่อนตนในร่างอสรพิษยิ่งใหญ่ ความสงบร่มเย็นของลำน้ำหาใช่เกิดจากธรรมชาติไม่ หากแต่เป็นเพราะจิตเมตตาของคำหลาที่เฝ้ารักษา ตั้งแต่แรกพบ เขาก็หลงใหลในความงามของเอื้องคำ ไม่ใช่เพียงแค่รูปโฉม หากแต่เป็นจิตใจอันเปี่ยมด้วยเมตตาที่เอื้องคำมอบให้ทุกชีวิต แม้กระทั่งสัตว์เล็กๆ ริมลำธาร คำหลาก็ยิ่งใฝ่ฝันอยากจะอยู่เคียงใกล้ แม้เพียงเงาก็ยังดี ในคืนเดือนหงาย เอื้องคำมักจะมานั่งริมตลิ่ง เป่าเพลงขลุ่ยเบาๆ กลางสายลม เสียงขลุ่ยนั้นไพเราะและเศร้าลึก คล้ายมีบางอย่างที่หล่นหายไปในหัวใจ คำหล้าผู้ซ่อนอยู่ใต้สายน้ำจะค่อยๆ แหวกว่ายมาใกล้เพื่อฟังเพลงของนาง ค่ำคืนนั้น เขารวบรวมความกล้า แปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงาม ผู้มีนัยน์ตาเรืองแสงจากความลึกลับ และปรากฏตัวต่อหน้านาง เอื้องคำตกใจในคราแรก แต่ชายหนุ่มกลับเพียงยิ้ม และเอ่ยว่า ข้ามาจากดินแดนแห่งลำน้ำ เพียงเพื่อจะฟังเสียงขลุ่ยของเจ้า จากวันนั้นเขามาพบเอื้องคำเสมอ นำดอกไม้หายากมาให้นาง เล่านิทานในตำนานลึกลับ เธอค่อยๆ เปิดใจ และรู้สึกว่าสายตาของชายผู้นั้นเต็มไปด้วยความอบอุ่น แต่ในใจของคำหล้ากลับมีแต่ความเจ็บปวด เพราะเขารู้ดีว่าสองโลกของเขาและนางไม่มีวันจะอยู่ร่วมกันได้ คำหล้าเคยเป็นมนุษย์เมื่อ 1000 ปีที่แล้ว แต่เพราะความหลงใหลในอำนาจและการท้าทายเทพ เขาจึงถูกสาปให้เป็นพญานาค เฝ้าลำน้ำและเรียนรู้การมีเมตตา ไม่อาจขึ้นมาใช้ชีวิตร่วมกับมนุษย์ได้อย่างแท้จริง มีเพียงเงื่อนไขเดียวคือ หากมนุษย์ผู้ใดรักเขาอย่างแท้จริง โดยที่รู้ว่าเขาเป็นอสรพิษ คำสาปจะสลาย และเขาจะได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ในใจของคำหล้าเต็มไปด้วยความหวัง เขาคิดว่าเอื้องคำคือผู้นั้น จึงตั้งใจจะเผยตัวตนให้เธอรู้ ทว่าในคืนหนึ่ง ขณะที่เขาเตรียมเปิดเผยความจริง เหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น คำหล้าแปลงร่างเป็นพญานาคขนาดใหญ่ เกล็ดสีทองเรืองแสง กลิ่นหอมดั่งดอกบัวอบอวลเต็มลำน้ำ เขาเผยตัวต่อเอื้องคำในคืนเดือนดับ หญิงสาวตื่นตกใจจนร้องเสียงหลง และล้มลงหมดสติ คำหล้ากลั้นใจพาเธอกลับบ้านและหายตัวไป เธอไม่ได้เห็นเขาอีกเลยหลังจากคืนนั้น แต่เขายังคงเฝ้ามองอยู่เงียบๆ แม้หัวใจจะร้าวราน คำหล้ารู้แล้วว่ารักของเขาเป็นเพียงความฝันที่สูงเกินเอื้อม หลังจากนั้นเอื้องคำก็ไม่เป่าเพลงขลุ่ยอีก เสียงเพลงเงียบหาย ลำน้ำขุ่นมัวขึ้นทุกวัน ฝนตกหนักโดยไร้เหตุ สัตว์ป่าหนีหายจากแหล่งน้ำ ชาวบ้านเล่าลือว่าพญานาคผู้เคยปกปักรักษาลำน้ำได้จากไปแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขายังอยู่ เพียงแต่จมอยู่ในความเศร้า เอื้องคำในวัยชรากลับมานั่งริมตลิ่ง เธอหลับตาและเอ่ยเบาๆ ว่า หากเจ้าฟังอยู่ ข้าไม่ได้เกลียดเจ้า ข้าแค่ตกใจ ใต้ผืนน้ำ ลำแสงบางเบาสีทองเรืองขึ้นเพียงชั่วครู่ ก่อนจะดับไปตลอดกาล เรื่องราวของพญางูผู้แอบรักจึงกลายเป็นตำนานที่ไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเพียงความฝันของสายน้ำที่ยังคงร้องไห้จนทุกวันนี้